นี่คือครีมที่ผู้ใช้จริงพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะว่าเห็นผลจริง
พอได้ลองใช้รู้สึกชอบมากเลยค่ะ เนื้อครีมมันบางเบามาก ทาปุ๊บซึมลงผิวไปเลย ไม่ทิ้งความเหนียวไว้
พี่ใช้มาได้ประมาณเดือนกว่าๆแล้วค่ะ รู้สึกได้เลยว่าริ้วรอยเล็กๆมันดูจางลงจริงๆ และที่ชอบอีกอย่างเลยก็คือผิวมันดูแน่นขึ้น แล้วก็อิ่มน้ำ แต่งหน้าง่ายขึ้นเยอะเลยค่ะ
พี่ใช้ตัวนี้ตัวเดียวจบใช้ได้ทั้งเช้าทั้งเย็น พี่ชอบครีมตัวนี้มากๆ ใช้แล้วรู้สึกว่าริ้วรอยของพี่จางลง หน้าพี่อิ่มฟูมากขึ้น ใช้แล้วรู้สึกมั่นใจขึ้นเยอะ รู้สึกกล้ายิ้มกล้าหัวเราะมากขึ้น อยากให้ทุกคนได้ลองจริงๆนะคะ
โปรใหญ่แห่งปีบริษัท Dr.JiLL นะคะ รอบนี้เหลือเพียง 690 บาท โปรใหญ่ปีหนึ่งครั้งเดียวตุลาคมนี้ รับชมคลิปนี้ 5 นาทีนะคะ ใครๆก็ได้อยากได้สินค้าของแท้โปรโมชั่นดีราคาประหยัดในยุคเศรษฐกิจอย่างนี้นะคะ แล้วก็พร้อมวิธีการใช้ผลิตภัณฑ์ ลูกค้าแต่ละท่านมีปัญหาผิวที่แตกต่างกัน ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงนะคะ ไม่ว่าจะเป็นผิวแห้งผิวมันผิวผสมผิวแพ้ง่ายผิวติดสารเซลลูลอยด์นะคะ แล้วก็ลูกค้าต้องการสินค้าผลิตภัณฑ์ที่อ่อนโยนต่อผิวลดริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำนะคะ โปรใหญ่ปีหนึ่งครั้งเดียวนะคะ รอบนี้จัดโปรช่วงตุลาคมปกติแล้ว Dr.JiLL จะเป็นแพ็คคู่รุ่นนี้นะคะ ส่งท้ายปี ซึ่งจะเป็นโปรที่ประหยัดที่สุดปกติแล้ว หน้ากล่องเนี่ยจะอยู่ที่ 2,580 บาทนะคะ ไม่ว่าจะเป็นสูตรเซรั่มหรือสูตรครีม แล้วก็โปรทั้งปีอาจจะอยู่ที่1ขวด990 รอบนี้จะเป็นโปรใหญ่รอบเดียวนะคะ เพราะ Dr.JiLL อายุ11ปีแล้ว จะอยู่เพียงแค่ 690 บาท ขนาด 30 ml เป็นสินค้าล็อตใหม่ผลิตปี 2025 นะคะ นี่นะคะ แล้วก็ที่สำคัญปลอดภัยผ่านอย.มีเลขที่จดแจ้งนะคะ ดังนั้นการที่ลูกค้าเสียเวลาดูคลิปวิดีโอพร้อมคำแนะนำคือสิ่งสำคัญที่สุด เพียงลูกค้าเสียเวลาแล้วก็ดูคลิปวิดีโอลูกค้าจะได้ประโยชน์นะ แล้วก็ ลูกค้าดูจบถ้าชอบสั่งซื้อผ่าน Line benzzey23 หรือว่าเบอร์ 0846697896 ปรึกษาสั่งซื้อช่องทางไลน์จะเร็วที่สุด ค่อยดูคลิปอย่างละเอียดนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เวลาที่เราทักตามเพจที่ลูกค้าเห็นนะมันเป็นการยิง ad โฆษณานะ เราไม่รู้ว่าใครเป็นใครนะคะ ดังนั้นการเลือกซื้อคือสิ่งสำคัญ แล้วก็ ให้บุตรหลานคนในครอบครัวช่วยพินิจพิจารณา แล้วก็ในการเลือกผู้ขายให้ลูกค้าจะดีกว่า เป็นลูกค้าประจำกันนะคะ แนะนำให้ add ไลน์เนาะจะได้มีความประทับใจรู้สึกดีๆ ไม่ต้องมาเสียความรู้สึกนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเบนจะพูดถึงราคาโปรโมชั่นแล้วก็ผลิตภัณฑ์นะคะ ใน 5 นาทีนี้ สูตรเซรั่มเนี่ยเป็นสูตรที่ยาวนานลูกค้าอย่าพลาดโปรโมชั่นนะ เพราะว่าพอหมดโปรมันจะกลายเป็นลดปกติเหลือ 990 ไม่ใช่โปร 690 เหมือนรอบนี้นะคะ Dr.JiLL Advanced Serum อยู่มา11ปีนะคะเขาเรียกว่าเซรั่มคุณหมอ ที่สำคัญคือเนื้อบางเบาไม่เหนียวหนะมี growth factor สเต็มเซลล์นะคะ แล้วก็สารสกัดจากผลไม้ด้วย แล้วก็ใช้ได้ทั้งเช้าก่อนนอน ก็คนที่มีปัญหาริ้วรอยฝ้ากระจุดด่างดำก็สามารถใช้ได้ ตัวที่เขาผลิตเพิ่มเติมขึ้นมาเป็น Dr.JiLL Advanced Cream ขนาด 30 ml เท่ากันนะคะ เป็นสารสกัดธรรมชาติ แล้วก็มีตัว novoretin เนี่ยจะเพิ่มเกี่ยวกับกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน ถึงจะเป็นเนื้อครีมแต่ก็บางเบาไม่เหนียวเหนอะนะคะ นี่นะคะ ที่สำคัญไม่แต่งกลิ่นด้วยอ่อนโยนต่อผิว แล้วก็ช่วยกระตุ้นการสร้างคอลลาเจน แล้วก็ลดริ้วรอย ริ้วรอยฟื้นฟูตื้นขึ้นภายใน 28 วัน แล้วก็ทำให้ผิวชุ่มชื่น อิ่มน้ำขึ้นนะคะ แล้วก็ลดปัญหาผิวแห้งกร้านเวลาที่เรามีอายุมากขึ้นผิวเราจะแห้งนะ เหมือนสินค้าที่เราใช้ดีอะค่ะลูกค้าเนี่ยที่เบนให้ดูเห็นไหมผลิตภัณฑ์ที่เราใช้จริงถึงเอามาขายนะ แล้วก็โปรรอบนี้คือ Dr.JiLL Advanced Serum 1 ขวด 690 Dr.JiLL Advanced Cream 1 กระปุก 690 บาท แต่เซ็ตคู่มันจะคุ้มก็คืออย่างเช่นเซรั่ม2 ขวดอยู่ที่ 1,290 บาทจะส่งฟรีรอบนี้เบนจะมีของแถมให้สำหรับลูกค้าที่สั่งเป็น 2 ขวดเป็นต้นไปนะคะ หรือจะเป็น Dr.JiLL Advanced Cream 2 กระปุกนะคะ อยู่ที่ 1,290 บาทจะส่งฟรีเช่นเดียวกัน หรือลูกค้าต้องการใช้ควบคู่ ก็คือ Dr.JiLL Advanced Serum 1 บวก Dr.JiLL Advanced Cream 1 นะคะ อันนี้ลูกค้าจองเรียบร้อยแล้ว จะใช้อันนี้ใช้เป็นเซรั่มก่อนแล้วก็ตามด้วยครีมนะคะสำหรับเซต2ขวด และโปรลูกค้าตุนไว้นะคุ้มแล้วก็เซตเซรั่ม3ขวดอยู่ที่ 1,800 บาท อันนี้จะตกเฉลี่ยเพียงแค่ขวดละ 600 แล้ว อันนี้ยิ่งซื้อยิ่งลดมันจะคุ้มนะคะ หรือลูกค้าจะเป็น 3 กระปุกก็คือจะเป็น Dr.JiLL Advanced Cream 2 บวก Dr.JiLL Serum 1 ก็คือ 1,800 หรือจะเป็นสูตรเซรั่ม2 บวกครีม 1 ก็คือ 1,800 แล้วก็เซต4 ชิ้นก็คือ Dr.JiLL Advanced Serum 4 จะอยู่ที่ 2,400 บาทจะส่งฟรี หรือจะเป็นสูตรครีม Dr.JiLL Advanced Cream 4 กระปุก 2,400 บาท อันนี้ถือว่าลดคุ้มนะ นี่คือกล่องบริษัทนะคะ ถ้าเป็นลูกค้าประจำที่ใช้ผลิตภัณฑ์อยู่แล้วแนะนำซื้อเก็บไว้ 1 ขวด 2 ขวด 3 ขวด 4 ขวด 5 ขวดแล้วแต่นะคะ แล้วก็ 6 ขวดอยู่ที่ 3,600 บาท ยิ่งซื้อยิ่งถูกโปรโมชั่นรอบนี้นะ พอเบนดูแลลูกค้าด้วยตัวเองนะ แล้วเบนก็จะมาแยกสินค้ารายการของแถมเพิ่ม แล้วก็รอบนี้จะมีกระเป๋าของแถมให้กับลูกค้าที่สั่งผลิตภัณฑ์ 2 ชิ้นเป็นต้นไป หรือจะเป็นกระเป๋าเคาน์เตอร์แบรนด์คละในรอบนี้นะ ก็ลูกค้า add ไลน์ benzzey23 จะดีที่สุดนะคะ หรือให้บุตรหลานช่วย add ในช่องทางไลน์ก็ได้เช่นเดียวกันค่ะ ขอบพระคุณค่ะ